สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันนะครับหลังจากที่ฟุตซอลทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป 3-1 ในรอบรองชนะเลิศของรายการ AFF Futsal ชิงแชมป์อาเซียน 2022 ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศนั้นทีมชาติไทยจะเข้าไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซียครับโดยทั้งสองทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศนั้นจะได้ไปเล่นในรายการฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียต่อไปด้วยครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยทำให้ต้องแข่งชิงอันดับ 3 กับทีมชาติเมียนมาและชิงตั๋วใบสุดท้ายที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคอมเมนต์ของพวกเขากันเลยครับ โดยความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนแรกนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าอันที่จริงแล้วมันเป็นเกมที่ดีของเวียดนามแต่น่าเสียดายที่เราขาดโชคเท่านั้นความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ เวียดนามเล่นได้ดีมากแล้วในเกมนี้ครึ่งแรกจะมีความหวังสูงที่จะชนะไทยได้แต่มันสิ้นสุดลงในครึ่งหลังผู้เล่นของเรายังไม่นิ่งพอยินดีด้วยไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ พวกเราต้องกลับมาเตะกับเมียนมาอีกครั้งเพราะตอนนี้เวียดนามอยู่ระดับเดียวกับเมียนมาขอให้โชคดีกับการคว้าตั๋วใบสุดท้ายในรายการฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับบอกว่า เวียดนามมีโอกาสขึ้นนำมากมายในครึ่งแรกแต่ไม่สามารถทำได้ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ การเจอทีมชาติไทยนั้นไม่ง่ายหรอกนะการเลือกใช้ผู้เล่นเป็นสิ่งสำคัญผู้เล่นอ่อนแอก็พ่ายแพ้ไปอีกนานกว่าจะเอาชนะไทยได้ และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับมาบอกว่าผู้เล่นไทยมีรูปร่างที่ได้เปรียบผู้เล่นเวียดนามค่อนข้างมากเวียดนามควรพัฒนาวิทยาศาสตร์การกีฬาให้ดีกว่านี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ แพ้รอบรองชนะเลิศเจอเมียนมาก็ถูกต้องแล้วไม่แปลกใจทีมที่แข็งแกร่งกว่าย่อมเป็นผู้ชนะไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ แพ้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้ไม่ควรมีข้ออ้างมากมายผู้เล่นทุกคนทำดีที่สุดแล้วทีมไทยไม่ใช่กัมพูชาที่เวียดนามสามารถเคี้ยวได้สบายๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ น่าเสียดายที่โอกาสยิงขึ้นนำของเวียดนามมีมากกว่าไทยในครึ่งแรก และเมื่อเราเสียประตูมันจึงทำให้ผู้เล่นของเราเกิดความกดดัน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เวียดนามต้องพยายามให้มากกว่านี้ ความคิดเห็นถัดมาครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาของกีฬาแต่เมื่อแพ้ไทยมันมักจะมีความรู้สึกมากกว่าแพ้ชาติอื่นๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า เวียดนามไม่มีพัฒนาการอะไรเลยเสมอกับเมียนมาก็เหมือนกับความพ่ายแพ้การเจอกับไทยนั้นฉันก็ไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรกแล้ว ความคิดเห็นของคนถัดมานะครับ ผู้เล่นของเราดูไม่มีความมั่นใจในนัดนี้ นี่อาจจะเป็นสาเหตุของความพ่ายแพ้ แต่อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีด้วยไทยแลนด์ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ มาบอกว่า แพ้ไทยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ แต่น่าเสียดายในรอบแบ่งกลุ่มที่เสมอกับเมียนมา ผิดหวังจริงๆที่ต้องเจอไทยเร็วเกินไป ทำให้เวียดนามเสียโอกาสลงนัดชิง ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ประเทศไทยมีภูมิหลังกีฬาที่ดีเยอะกว่าเวียดนาม โดยทั่วไปทุกประเภท และเวียดนามเทียบอะไรได้บ้าง อ๋อ ลืมไปเวียดนามอาจจะดีกว่าในด้านเกษตรกรรม ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ อยากพูดอะไรก็พูด ชาวเวียดนามควรออกห่างๆคนไทยในตอนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนถัดมานะครับ และความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มันคือความจริงที่แสดงให้แฟนคลับของเวียดนามที่มักจะอวยจนเกินไป ได้รู้ว่าเวียดนามนั้นไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย แพ้ไทยเสมอเมียนมายิ่งเล่นยิ่งแย่ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ ไม่สามารถชนะเมียนมาได้ ต้องยอมรับมัน อินโดนีเซียคือคู่แข่งคนใหม่ของไทยในตอนนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ น่าอับอายที่สุด โดยเฉพาะการเสมอกับเมียนมา ถ้าเราชนะพวกเขาได้มันจะไม่เป็นแบบนี้ เวียดนามจะเข้ารอบชิงอย่างแน่นอน ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ เวียดนามไม่มีคุณสมบัติเทียบกับไทยในฟุตซอล ความคิดเห็นต่อมาครับ จะแข่งสนามไหนรายการไหนก็แพ้ไทยเสมอ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ อย่าพูดเพียงคำว่าขอโทษ เพราะระดับมันยังแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องมองตามความจริง ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ มาบอกว่า ไทยอยู่อันดับที่ 20 ของโลก แต่เวียดนามอยู่ที่ 39 ของโลก พวกเราตามหลังไทยเกือบเท่าตัวนะ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ แพ้หลายครั้งฟุตซอลไทยแข็งแกร่งมาก ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ โอกาสเต็มเปี่ยมในการขึ้นนำแต่ทำไม่ได้ ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ให้ได้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ หวังว่าเวียดนามจะเอาชนะเมียนมาในรอบชิงอันดับ 3 นะ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนต่อมาครับ มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เวียดนามเล่นกับไทยแลนด์แบบนี้ก็ดีแล้ว มันแค่เสียดายที่ผู้เล่นของเราทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามไทยแลนด์ก็ยังดีกว่าเวียดนาม และความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แพ้ใครไม่เป็นไร แพ้ไทยนี่โกรธจริงๆ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆฟุตซอลชาวเวียดนามเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้เอามาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ